สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ1ใน 77นะครับผมพัฒนาการเกิดครับ
จิดาภาเลียวประเสริฐกุลค่ะ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่จังหวัด Krabi
ยังติดใจอยู่เลยนะคะว่าที่เที่ยว
อ่ะฮะ
Krabi เยอะมาก
โดยปกติแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ เราจะมีอีก2คน
อ้าวใครอ่ะ
เจ้านางจากอีสาน แล้วก็เจ้าป้าป่ะ
เจ้านางจากเชียงใหม่มาจากอีสานอะไร
ใช่
เจ้าป้านะจากขอนแก่น
โอ้โหไอ้สองคนนี้มันสับสนมากมายแต่ตอนนี้เขาไปรออยู่ที่ สถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
ที่ไหน ที่ไหน
ไม่บอก แต่ผมจะพาคุณไปแล้วกันคุณตามมาอย่างเดียวเลยดีแล้วเดี๋ยวพาคุณไปเที่ยว
ทำปากเบเบ้นั่นน่าเกลียดน่าเกลียดนะคนเนี้ย
นี่น่ารักตายแล้วโอ้
เอาน่ารักกว่า
โหตั้งหลายบาทไม่ได้อุบาทธรรมดานะ
เอา10 บาทได้ไหม
ช่วงหย่อนกายสบายใจ
ตอนนี้เราได้มาเที่ยวกันที่คลองสองน้ำเห็นมาน้ำสวยไหม
สวย
สวยค่ะ
เห็นไหมใสมาก
ทำไมถึงเรียกว่าคลองสองน้ำล่ะคะพี่นา
คลองสองน้ำเหรอมันก็เป็นว่า มันยังไงดีล่ะ
ตอบให้ได้ตอบให้ได้ตอบให้ได้พามา
เอางี้ดีกว่าคือพี่อาจจะไม่รู้จริงอะนะไปหาผู้รู้ดีกว่านะ มันก็นะ
แหม
มันก็ต้องทำเนียนนิดนึงนะ
ทำท่า
พี่นาจะเป็นคนที่แบบรู้ทุกอย่าง
สวัสดีครับท่านประหลัดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวท่าปอม
ครับ
แหมเขาทำซะแบบรู้มากเลยแบบเดินตามเขามา
ไม่คือต้องให้เนียนนิดนึงมาพาน้องมาเดี๋ยวน้องจะบอกว่าเฮ้ยพี่พัฒนาไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
ตัดทิ้งไปต้องถามท่านประหลัดอย่างเดียว
ได้จะรบกวนนิดนึงครับว่า ที่มาที่ไปของท่าปอมเนี่ยทำไมถึงชื่อท่าปอมแล้วเนี่ยน้ำใสอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงชื่อ ThaPomKlongSongNam
ครับก่อนอื่นเมื่อมาถึงท่าปอมแล้วอยากจะรู้ประวัติความเป็นมา
ครับ
ของท่าปอมก่อนนะครับ เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะครับ มี ตัวปอมซึ่งเป็นผู้มีความรู้ด้านไสยศาสตร์นะครับมาอาศัยอยู่ท่าปอม เป็นครอบครัวแรกเพราะท่าปอมนี่ถือว่าเป็นถิ่นอาถรรพ์นะครับวันอังคารกับวันเสาร์นี้ห้ามลงเล่นน้ำและห้ามนำสุกรเข้ามารับประทานภายใน
อ๋อมันเป็นมุสลิม
ท่าปอม ครับเป็นมุสลิม แล้วก็มีการพยากรณ์ว่า ในต่อจากนี้ไปอีกประมาณ100 กว่าปี
ครับ
จะมีผู้ที่มีบุญญาธิการเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาเยี่ยมชมท่าปอม นะครับ ก็วันที่ 13 เมษายน 2544 นะครับ
ครับ
สมเด็จพระบรมราชินีนาถและก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เสด็จมาเยือนที่ท่าปอมนะครับ
อืม
แล้วก็ทรงประทับบริเวณศาลาด้านหน้า นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ชื่อที่นี่ว่าแก่งดาราคอยนะครับ
อืม
แล้วบริเวณท่าปอมนะครับที่ห่างจากบริเวณสุด ด้านขึ้นไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นบริเวณแอ่งน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริเวณต้นน้ำของท่าปอม
อ๋อ
ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลลอดภูเขาขึ้นมานะครับ
เพราะว่าที่ผมมาส่วนใหญ่ผมมันอยู่ตรงนี้ผมจะไม่ทราบเลยต้นน้ำมันอยู่ตรงไหน
ครับห่างจากบริเวณที่ พี่ยืนนะครับประมาณ300
ครับ
เมตร
อ๋อ
ก็จะถือต้นจะถึงต้นน้ำมีเนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆนะครับลักษณะของน้ำสายน้ำที่ใสนะครับเหมือนกับว่าน้ำที่มันกรอง
ครับ ครับ
ค่ะ
จากใต้น้ำมาแล้ว
อ๋อ
นะครับมันเลยใสและสภาพพื้นดินเนี่ยครับเป็นหินปูนและก็หินดินดานนะครับ ลักษณะความแปลกของท่าปอมที่ได้ชื่อว่า ThaPomKlongSongNam
เพราะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันจะมีอยู่3สายน้ำนะครับ
ครับ
ค่ะ
หินจะมีอยู่3สีนะครับ บริเวณต้นน้ำจะเป็นสีฟ้านะครับกลางน้ำนี่จะเป็นสีเหลือง
ค่ะ
ปลายน้ำจะเป็นสีดำนะครับ
อืม
เพราะลักษณะพื้นที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นหินปูนหรือหินดินดาน ในส่วนที่โดนน้ำกร่อยนะครับมันก็จะเป็นสีเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนที่โดนน้ำทะเลมันก็เป็นสีดำ
อ๋อ
นะครับบริเวณที่ไม่โดน น้ำเค็มเลยนะครับมันจะเป็นสีฟ้านะครับ
อ่า
อืม
บริเวณนี้
แต่เขาจะไหลทางนี้ทั้งปีเลยตลอดเลยเลยไหมฮะ
ครับจะอยู่ ทั้งปีเลยครับไม่ว่าหน้าแล้งเรือ เมื่อก่อนมีหมู่บ้านชาวประมงครับเขาจะนำน้ำบริเวณนี้ไปอุปโภคบริโภคนะครับ
ใช่
อ๋อ มันไม่เค็มเหรอพี่
เมื่อ ไม่ครับตอนนี้เป็นน้ำจืดสนิทนะครับนอกจากว่าน้ำที่มันน้ำทะเลหนุนขึ้นมา
อ๋อ
หนุนจะ
เยอะๆนะครับ
มันจะปนกัน
มันถึงจะปนกัน
ก็เลยเรียกสองน้ำ
ครับก็เรียกเป็นสองน้ำมีการเล่าลือกันว่ามาท่าปอมเนี่ยจะต้องมาอาบน้ำ
อืม
เพราะถือว่าเป็นน้ำแร่เป็นน้ำที่ใส
อ่า
นะครับ
อืม
ค่ะ
มันเป็นน้ำที่สะอาด
เมื่อกลับไปบ้านนี่มันจะหายปวดหายเมื่อย
อื
นะครับแต่จริงๆท่าปอมนี่เป็นการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศนะครับ
ม
ครับ
เป็นเกียรติการเรียนรู้ในระบบวิถีของ ทาง วิถีชีวิตของต้นไม้ที่อยู่ร่วมกัน
ค่ะ
ของสายน้ำลักษณะของการเกิดสายน้ำเป็นยังไงความอุดมสมบูรณ์ของป่าทำให้เกิดสายน้ำยังไงนะครับ
อืม นี่เขาพยายามที่คือคนที่นี่เขาพยายามจะอนุรักษ์แล้วก็ดูแล ให้เขายังอยู่กับอยู่กันตลอดไปยังรุ่นหลานอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม
ครับใช่ครับแต่นักท่องเที่ยวบางคนนะครับคือเราห้ามเรามีข้อบัญญัติของตำบลในการห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาภายในท่าปอม
ครับ อื ม
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วนะครับ ลักษณะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยความสะอาดนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
ขยะ
นะครับ
อืม
นี่เป็นตัวอันตราย
ถึงแม้เราจะระวังยังไงครับพี่เขาก็
ค่ะ
มันก็
อาจจะเผลอ
เผลอเลยเออ
นะครับทิ้งไปก็เลยไม่ให้นำเข้ามานะครับบริเวณนี้
อืม
ดีค่ะดี
นั้นถามนิดนึง
ครับ
นอกจากปลาที่ผมเห็นแล้วเนี่ย
ครับ
น้ำเย็นใสน่ากิน <laughs> มีสัตว์อย่างอื่นไหมครับแถวนี้
ครับก็มีพวกปูทะเลนะครับและปูแสม
มีปูด้วย
เดี๋ยวคำว่าปูทะเลปูทะเลนี่ไอ้ปูดำที่เขา
มี ใช่ครับ
โอ้โหมีแค่นี้ด้วยเหรอ
เขาอยู่แถวป่าแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ครับจะอยู่บริเวณด้านนู้นนะครับที่เป็นช่วงรอยต่อเพราะว่าเป็นปูทะเลนี่จะอยู่บริเวณน้ำก่อย
อ๋อที่เวลาน้ำมันหนุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
คะ
ครับ
อย่างนั้นผมขออนุญาตขอไปดูก่อนได้ไหม
นี่เน่เน่เน่ไม่ต้องเลยกิน
คือ
และมีอย่างอื่น
ข้าวอิ่มมาแล้ว
ครับแล้วก็มีปูก้ามดาบนะครับบริเวณช่วงรอยต่อด้านหน้า
ค่ะ อืม
สัตว์บริเวณด้านในนะครับก็มีหลายชนิดนะครับก็มีลิงแสม
อืม
อืม
นะครับถ้าคนเงียบๆนี่เขาจะลงมาเดินบริเวณสะพาน
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีชะนีจะได้ยินเสียงร้องอยู่บนบริเวณภูเขา
วันนี้ไม่มาหาพวกเลย
นะครับ ครับแล้วที่บริเวณที่พี่ยืนเนี่ยครับตรงนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำ
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือว่าเรมซาไลท์เนื่องจากเป็นบริเวณที่ตะกอนเกลือนี่ตกอยู่เยอะมาก
อื
นะครับพืชต่างๆนี่จะขึ้นไม่ได้เลย
ม
อืม
นอกจากพวก เตยเปียกที่ไม่ต้องการสารอาหารเยอะสักเท่าไหร่
อ๋อ
จะเห็นว่าต้นไม้ได้มาอยู่บริเวณนี้จะตายหมดนะครับ
อืม
เพราะว่ามีความเค็มอยู่เยอะนะครับในส่วนนี้
ค่ะ
หมายถึงว่าตอนที่เวลาน้ำทะเลหนุนขึ้นมาแล้วเขาออกกลับไปไม่ได้อย่างเงี้ยเขาจะค้างอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับจะค้างอยู่บริเวณนี้ตลอดนะครับจะเห็นว่าจะมีน้ำอยู่ตลอด
ค่ะ
บริเวณอื่นๆถึงแม้จะลุ่มกว่าก็จะไม่มีน้ำนะครับถ้ามองไปด้านหน้า
อืม
ครับ
แต่ผมก็แปลกใจเพราะว่ามันมีต้นนี้เสร็จแต่ว่าต้นไอ้ชมพู่น้ำก็ยังขึ้นได้อยู่เนาะใช่ไหม
ครับแต่เริ่มตายยืนต้นแล้วนะครับคือ
อ๋อ
ใบร่วงละ
ทนกับ ธรรมชาติไม่ไหวแล้ว
เพราะมันไม่ทนสภาพกับน้ำเค็ม
อ๋อ
ค่ะ
ครับเขาไม่สามารถปรับตัวเองได้แล้วตอนนี้
ค่ะ
ค่ะเพราะเมื่อกี้คุณประหลัดบอกว่าที่ปลาที่มันที่เห็นพนามีปลาเยอะแล้วมันต่างกันตรงที่ว่าความเข้มข้นของน้ำ
คือ ครับ
ยังไงนะคะอธิบายอีกทีนึงว่าปลามันตาโปนได้ยังไงอะค่ะ
ที่พี่เดินไปเมื่อกี้แล้วพี่เห็นว่าทำไมพวกปลาสลิดหิน
ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับหรือว่าภาคใต้เขาเรียกปลาขี้ตังนะครับบางตัวนี่ตามจะโปนเหมือนจะหลุด
ค่ะ
ปูดออกมา
จากเบ้านะครับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยปลาพวกนี้เป็นปลาทะเลนะครับแต่ก็ปรับตัวเองมาอยู่ในน้ำจืด
ครับ
อืม
แต่ความหนาแน่นของน้ำจืดกับน้ำทะเลนี่มันไม่เท่ากัน
ค่ะ
เมื่อขึ้นมาอยู่ในน้ำจืดความหนาแน่นในตัวปลามันจะมากกว่าแรงดันมันจะมากกว่า
ค่ะ อ๋อ
อืม
มันก็เลยดันพวก สิ่งที่
อวัยวะ
มันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือบริเวณตานะครับมัน
ตา
โปนออกมา
ก็จะโปนออกมา
อ๋อ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ว่าเขาลงไปอยู่ในน้ำทะเล
ค่ะ
เออ
หรือว่าน้ำทะเลหนุนขึ้นมาถึงเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตาก็จะเข้ามาเหมือนเดิม
ยุบ
เออแต่มันโปนออกน่ารักมากเลย
นะครับ นะครับ
มียืดหยุ่นได้
อ่ะ
ยังมีความสงสัยเล็กน้อยทะเลก็กว้างๆแล้วมันไม่มาอยู่ตรงนั้นแล้วมันเข้ามาตรงนี้ทำไมหรือว่าอาหารมันเยอะ
ทำไม ไม่ใช่มันน้ำหนุนไงน้ำหนุนมันก็อาจจะโดนซัดเข้ามาก็ได้
อ
เพ
อาจจะ
ืม
ใช่ปะล่ะ
มี
ราะจริงๆแล้วแหล่งที่นี่
สัตว์เล็กเยอะแล้วเป็นอาหารเข
อุดมสมบูรณ์
ครับมีความอุดม
า
อ่
สมบูรณ์นะครับ
อ๋อ
า
มีพวกตะไคร่น้ำตามโขดหินนี่เยอะนะครับเขาก็ตามน้ำขึ้นมาแล้วก็มากินพวกืตะไคร่
อ ม
กินจนเพลินบางครั้งก็ลืมกลับไป
กลับไม่ทัน
อ๋อ นั้นเดี๋ยวเราไปลองกินตะไคร้พวกนี้ดูบ้างไหม
เป็นปลาอพยพ
เราจะได้เผื่อว่านะร่างกายจะได้บึบบับมากขึ้น
อย่า
พี่แต่ว่าหนูเห็นตามันแล้วมันตามันสีฟ้าหนูไม่อยากตัวเป็นสีฟ้า
จะได้สมบูรณ์กว่านี้
ไม่เอ๋พี่กลัวพัฒนาเดี๋ยวเขาลงไปอ่ะมันพองอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะดันไงความหนาแน่นมากกว่า
ค่ะ
ตาปูดอีกแขนปูดขาปูด
เดี๋ยวตาหลุด
หยาบคายชิบเป่งเลยพี่ขอยืมฝ่ามือหน่อยเถอะ
เราใส่นิดเดียวปูดมาแล้ว
ฝ่ามือให้อรหันต์หน่อยดิ
ได้โอกาส
มา
หนูขอหนูหลบตรงนี้ก่อนนะ
เออมาโอ้โหรู้สึกกลัว
แล้วโดนหลังมือแล้วหนูจะ
ทำไม
คือตอนนี้พวกผมกลัวความสูงฮะ
ครับ
สูงอายุไอ้พวกนี้มันพยายามจะเน้นกันแล้วในถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากสัตว์พวกนี้ที่เราเห็นแล้วเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าเราหายากๆบ้างไหมพี่แถวนี้
นี่อยากจริงนะของยาก
ในส่วนที่หายากนะครับ ทางสถาบันวิจัยประมงจังหวัดพังงานะครับ
ครับ อืม
โดยอาจารย์ลัคนาเข้ามา
ครับ
วิจัยปรากฏว่ามีพืชที่หายากอยู่3ชนิด
อืม
ที่อยู่ในท่าปอมตอนนี้ที่หายากมาก
ครับ
นะครับก็มีพวกถั่วขาวกับพวกหัวร้อยรูนะครับ
เป็นอะไรเป็นไง
เออเป็นยังไงอ่ะ
เป็นลักษณะของพืชนะครับที่อยู่บริเวณช่วงรอยต่อนะครับสองถิ่นป่า
คะหัวร้อยรูคืออะไรคะ ค่ะ
อืม
จะอยู่อีกฝั่งอยู่ด้านนู้นนะครับ
คือมันเป็นผลยังไงคะถึงชื่อว่าหัวร้อยรู
ครับ เป็นลักษณะของ พืช คล้ายๆเถาวัลย์นะครับ
อ๋อ
ทานได้ไหมคะ
ทานไม่ได้นะครับหัวร้อยรูแต่
ทานไม่ได้
ไม่จริง
เป็นพืชที่หายาก
ถ้าเป็นผมผมจะบอกว่าทานได้แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เอาเจียเอาเจียทานแล้วอาจจะอยู่ยง
ไม่แต่จริงๆในป่าก็ยังมีในธรรมชาติมันยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะนะพูดถึงว่านะครับ
ครับ
ใช่
เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดมาเที่ยวที่เนี่ยยังมีอะไรให้ศึกษาเยอะนะครับหรือว่านักเรียนหรือว่าคนที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับป่าสามารถมาติดต่อที่นี่ได้นะ
ครับ
ความหลากหลายเยอะ
ครับ มีความหลายหลากมากเลยถ้าอย่างสมมติว่านักท่องเที่ยวเกิดว่าอยากจะมานะครับหรือท่านผู้ชมอยากจะเข้ามาเที่ยวที่เนี่ย เดินทางมายังไงครับ
ถ้าสะดวกนะครับ
ครับ
ผมขอแนะนำเป็นรถส่วนตัวนะครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าบริเวณเส้นทางที่เข้ามาจากปากทางถนนเพชรเกษมจนถึงท่าปอมเนี่ยระยะทางประมาณ2
ครับ
กิโลกว่า
อืม
นะครับก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาในลักษณะของหมู่คณะนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีรถส่วนตัวเข้ามามากกว่า
อืม
นะครับเมื่อเข้ามาถึงท่าปอมแล้วนะครับ บริเวณด้านบนก็จะมีร้านอาหารที่เป็นของชาวบ้านที่อยู่ใน ตำบลหัวครามนะครับ
อืม
ครับก็รสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะครับของจังหวัด Krabi นะครับ
อืม
และในส่วนของกิจกรรมนะครับของท่าปอมก็เป็น ในลักษณะของเดินชมธรรมชาติ
ครับ
เรียนรู้ระบบนิเวศ
อ่าฮะ
นะครับนอกจากว่าโรงเรียนนะครับที่เขาเปิดสอนวิทยาศาสตร์นะครับ เขาจะทำหนังสือเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ขอวิทยากรเพื่อบรรยายในการเรียนรู้นอืกสถานที่
อ ม
อืม
นะครับ
โอ้ดีมากเนาะ
ใน
แบบที่ท่านประหลัดแบบอธิบายให้เราฟังแบบนี้เนาะ
อื
ครับ
ม
อืม
ดีมากๆดีมากๆโอ้โหอย่างนี้ก็เป็นความรู้เราสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะ
อืม
พูดถึงว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดได้มาที่นี่นะครับได้มาเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาติถ่ายรูปโอ้โหแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ถ่ายรูปเนาะนอกจากธรรมชาติแล้ว มันมีความรู้ในอยู่ในนั้นน่ะ
ใช่
แล้ว แบบมีความรู้สึกว่าพอได้ข้อมูลจากท่านประหลัดรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นี้นะในปัจจุบันเราแค่มาถ่ายรูปมาเราคิดว่าเป็นแค่เส้นทางแต่อนาคตมันยั่งยืนสำหรับลูกหลานด้วย
แต่ผมประทับใจอย่างไรรู้ไหมเพราะว่าผมเดินมาปั๊บเนี่ยผมเห็นห้องน้ำสะอาดมากเลยโอ้โหดูดีมากผมว่าแบบอย่างเงี้ยมันรองรับลูกค้าได้ดีผมว่า
เออ
จัดการได้ดีมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
และ
ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเรา
ไปถ่ายรูปหลั่นล้ากันดีก็มีโอกาส
ไปหลั่นล้า ต้องขอบคุณท่านประหลัด
โอเคงั้นเดี๋ยวขอบคุณมากเลยครับทั้งหมด
ครับ ครับสวัสดี
ค่ะที่ให้ข้อมูลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าทิ้งประหลัดไว้นี่แหละ
อืม เอา ยังไงเรา
ไปเถอะ อ๋อเห็นหนุ่มๆไม่ได้ใช่ไหมแหม